ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉันนั้นอิจิตังปฏิตังตุมหังขออิตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวัสมิชโต จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี อายุวัฒโกธนวัฒโก ความเจริญอายุความเจริญทรัพย์สิริวัฒโกยตวัฒโก ความเจริญสิริความเจริญยศพลวัฒโกวันวัฒโก ความเจริญกำลังความเจริญวรรณะ สุขวัฒโกโหตุสัพพทา ความเจริญสุขจงมีแก่ท่านในการทั้งปวงทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวา ทุกโรคภัยและเวรทั้งหลายความโศกศัตรูและอุปัทวะทั้งหลายอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสา ทั้งอันตรายทั้งหลายเป็นอเนกจงพินาศไป ด้วยเดชะชยสิทธิธนังลาภัง ความชนะความสำเร็จทรัพย์และลาภโสติภาคยังสุขังพลัง ความสวัสดีความมีโชคความสุขมีกำลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุฒิจยสวา สิริอายุวันนาโภคะความเจริญและความเป็นผู้มียศสัตวัชชาจะอายุยา และอายุยืนร้อยปี ชีวสิทธิภวันตุเต ความสำเร็จกิจในความเป็นอยู่จงมีแก่ท่านภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเว นะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ